สำนักวาติกันได้ตีพิมพ์รายละเอียดการบริจาคเงินเพื่อการกุศลของคริสตชนคาทอลิกที่ส่งตรงถึงสมเด็จพระสันตะปาปา หรือที่รู้จักกันในชื่อ Peter's Fund กองทุนทานนักบุญเปโตร กองทุนประกอบด้วยการรวบรวมเงินบริจาคเป็นรายปีจากทุกสังฆมณฑลทั่วโลก รวมถึงเงินบริจาคส่วนบุคคล เพื่อสนับสนุนกิจกรรมการบริการที่ดำเนินการโดยสำนักวาติกัน และบริจาคเพื่อการกุศลสำหรับการช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุด ในปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด กองทุนมีงบขาดดุลมากกว่า สิบเก้าจุดสอง ล้านดอลลาร์ โดยมีรายได้เพียง สี่สิบแปดจุดเก้า ล้านดอลลาร์ และค่าใช้จ่ายมากถึง หกสิบแปดจุดสี่ ล้านดอลลาร์ สิ่งเหล่านี้ยังคงเป็นแนวโน้มที่ลดลงในการรวบรวมให้กับ Peter Pan ของปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ลดลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปีคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบ ซึ่งน้อยกว่าในปีคริสต์ศักราช สองพันสิบเก้า ถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำนักวาติกันกล่าวว่าความสูญเสียนั้นเกิดจากการระบาดใหญ่ ซึ่งทำให้โบสถ์จำนวนมากต้องปิดตัวลง คำถามเกี่ยวกับการใช้เงินทุน Peter's Fund ถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องอื้อฉาวที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนของสำนักวาติกันในทรัพย์สินที่ลอนดอน ซึ่งวาติกันสูญเงินไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ แล้วส่วนใหญ่มาจากเงินกองทุน ซึ่งอาจเป็นผลให้ทางสำนักวาติกันต้องมีการระบุว่าใช้เงินกองทุนอย่างไรบ้าง โดยมีเงินประมาณ ห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ เพื่อกิจการแผนกต่างๆ สถานทูต การสื่อสาร รวมถึงในโบสถ์ท้องถิ่น อีกทั้ง สิบ ล้านดอลลาร์ ที่นำไปบริจาคเพื่อการกุศล แอฟริกาและเอเชียเป็นผู้รับความช่วยเหลือรายใหญ่ที่สุด สหรัฐอเมริกา อิตาลี เยอรมนี รวมถึงเกาหลีใต้ เป็นผู้บริจาครายใหญ่ที่สุด